ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติจะสวยงามที่สุด
顺其自然最美。
ชีวิตเปรียบเสมือนน้ำเปล่า
生活是一杯白开水。
คนคิดบวกชอบใส่น้ำตาล
乐观的人喜欢加糖，
คนคิดลบชอบใส่เกลือ
悲观的人则往往加盐。
รสชาตินั้นล้วนแต่คุณเป็นผู้ปรุงแต่ง
都是你自己调制的味道。
ความจริงชีวิตอยู่ในกำมือของคุณเสมอ
其实，生活永远把握在你自己的手中。
บางครั้งสิ่งที่เราขาดหายไป
有时候，我们缺少的
ไม่ใช่เพราะสายตาที่มองทะลุขาด
不是看透的眼光，
แต่แท้จริงคือการเปิดใจกว้างและความใจกว้างนั่นเอง
而是宽广的胸怀和豁达的心境。
ชีวิตคนอย่าเอาจริงเอาจังเกินไป
人生别较真儿，
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติจะสวยงามที่สุด
顺其自然最美。